หนึ่งในเกมภาคแยก
This world of ours,
ซีรีส์ Dragon Quest ที่คุณควรหามาเล่น
stout-hearted soul.
เราขอแนะนำ Dragon Quest Heroes ซึ่งเกมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้มีอะไรนะ Channel
Cannot be allowed
จะรีวิวให้ฟัง เกม Dragon Quest Heroes เป็นเกมประเภท Action อาร์ พี จี จัดจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาคนี้เป็นฝีมืองานสร้างจากทีม Omega Force จากค่าย Koei Tecmo ที่มีชื่อเสียงทางด้านเกมวิ่งตะลุย Hack and Slash ผสมกับแอคชั่นที่เป็นตัวละครแบบลุยเดี่ยวทั้งกองทัพเหมือนซีรีส์ Destiny Warrior หรือสามก๊ก ซึ่งในฉากต่อสู้นั้น ตัวละครที่เราสามารถเลือกไปสู้ในแต่ละด่านได้ เรายังสามารถเลือกตัวละครได้สูงสุดถึง สี่ คน แต่เราจะเลือกบังคับได้ทีละตัวเท่านั้น และในฉากแต่ละฉากเรายังสามารถเก็บเหรียญ monster หรือ Monster Coin
Greatest swordsman.
เอาไว้สำหรับเรียก sub monster มาช่วยต่อสู้ได้ถึง ห้า ตัว Dragon Quest Heroes เป็นเกมแอคชั่นวิ่งฟันโจมตีไปเรื่อยๆ และอาจจะทำให้เบื่อหน่ายในช่วงกลางเกมหรือช่วงปลายเกมได้ แต่สำหรับเกมนี้จะได้เพิ่มระบบเสริมมาให้ผู้เล่นได้สนุกกับการลองของมากมาย อาทิเช่น ระบบสะสมเหรียญเล็ก ระบบผสมไอเทมจากไหอัญมณี ระบบร้านลุยด้าจากภาค สาม
I am Doric, the handsome and humble king of Arbor.
แนะนำตัวละคร หลัก
With a mace in my hand and a laugh in my heart, I crush every foe who stands in my way.
ฝ่ายชายลู คัส และฝ่ายหญิง ออโร ล่า ยังมีพระราชาโดลิก
Lucius and Aurora, captains of the Royal Guard, as loyal to the kingdom as their swords are to their hands.
และอิสลา ซึ่งเป็นตัว ละครหลักของภาค นี้ ในภาค Dragon Quest Heroes
Isla,
Dragon Quest นั้น
inventress and engineer, the mastermind behind an arsenal of weapons, sure to fire her friends to victory.
ยังขนเอาตัวละคร หลายภาคจากซีรีส์เกม Dragon Quest มาให้เลือกเล่นได้อย่างจุใจ อาทิเช่น
Serevena Elena and her sworn protector Kirill.
องค์หญิงอา รีนา จากภาคสี่ คิฟ จากภาค สี่
The fleetness of her fists and the sharpness of his spear strike fear into their foes.
มา เนีย จากภาคสี่ เบียง ก้า จากภาค ห้า ฟอร่า
Maya, the dazzling dancer,
จากภาคห้า เทอรี่
whose flirtatious fandangos seduce enemies into a fiery feast.
จากภาค หก ยังกัต จากภาคแปด เจสสิก้า จากภาค แปด
Terry, the solitary swordsman, has no trouble slicing and dicing enemies with his superlative sword skill.
ทั้งนี้ ยังมีตัวละครลับ อย่างปีซา โล มาช่วยสร้างสีสัน ให้กับภาคนี้อีกด้วย
Nira and Bianca.
Dragon Quest Heroes
You might mistake these maidens for damsels in distress until they fill the sky with bursts of magic and hails of arrows.
จะใช้ชื่อตอนว่า มังกรแห่ง ความมืด กับพฤกษา โลกชาติโลกา ประสาท ซึ่ง Dragon Quest Heroes จะลงบน Nintendo Switch พีซี
Yangus and Jessica, the truculent twosome.
PlayStation Vita PlayStation สาม PlayStation สี่
With a crack of a whip and a smash of a giant axe, Enemies think twice before crossing them.
ซึ่ง ความสนุกของเกม นี้ ไม่เคยจาง หายไป
And here is Helix the Heel Slime, our brave comrade, and the only monster who is on our side.
และนี่คือทั้งหมด ของเกม Dragon Quest Heroes ที่มีไร นะ Channel
Some cursed creatures controlled by a darker force,
นำมาฝากกัน หากคุณชอบเกม ซีรีส์ Dragon Quest
Velasco.
เกมนี้
Such a powerful curse surely comes from a powerful foe.
คุณไม่น่า พลาดเลยทีเดียว และถ้า หากว่าคุณชอบคลิปนี้
So,
รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิป
ready yourselves, friends, and fear not!
ต่อๆ ไป
For as the light never fails to drive away the darkness, nor shall we ever give up the fight!
สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ
Dragon Quest Heroes! The World Tree's